สวัสดีค่ะ หมอนุ่มนะคะ วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับช่วงวัยหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะสังเกตได้ว่าลูกของเราเนี่ยเริ่มมีพัฒนาการที่เปลี่ยนไปนั่นก็คือ Growth Spurt ค่ะ Growth Spurt นะคะ แปลว่าช่วงเติบโตอย่างพุ่งพรวด หรือที่เรารู้จักกันว่าเรียกว่าช่วงยืดตัวนะคะ โดยเราจะใช้เรียกเนี่ยตอนอายุช่วง สี่ถึงห้า เดือน หรือ แปดถึงเก้า เดือน เพราะช่วงนี้มีการเติบโตเร็ว มีการเปลี่ยนแปลงท่านั่ง ท่านอน หรือท่ายืน Growth Spurt นะคะ จะเกิดขึ้นกับทารกทุกคน ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ต้องรับมือกับภาวะ Growth Spurt ให้ได้ ซึ่งช่วงระยะเวลานี้เด็กจะมีความต้องการอาหารมากขึ้น และมีการเปลี่ยนแปลงทางทางอารมณ์ และมีพัฒนาการทางร่างกายที่เปลี่ยนไปอย่างมากค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักลักษณะสำคัญของ Growth Spurt ก่อนค่ะ อันดับแรกน้องๆจะมีอาการตื่นบ่อย เพื่อให้แน่ใจว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว และเริ่มมีอาการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ สอง อึและฉี่บ่อยนะคะ สาม เติบโตใหญ่ขึ้น ตัวยาวขึ้น แต่น้ำหนักอาจจะไม่ได้ขึ้นตามไปด้วย สี่ มีพัฒนาการและความสามารถเพิ่มขึ้น เช่น นั่งได้ คลานได้ แล้วก็เริ่มยืนได้นะคะ ห้า จะมีความต้องการกินเนี่ยที่มากขึ้น ถี่ขึ้น หรือ หก จะมีความต้องการให้อุ้มและกอดบ่อยๆค่ะ โดย Growth Spurt เนี่ยมักจะเกิดที่ช่วงอายุดังต่อไปนี้นะคะ ประมาณ สามถึงสิบ วันหลังคลอด สามถึงหก สัปดาห์ สองถึงสี่ เดือน หก เดือน และ เก้า เดือนค่ะ โดยแต่ละช่วงเนี่ยจะเป็นอยู่ประมาณ สามถึงสิบ วันนะคะ ซึ่งก็ขึ้นอยู่แต่กับน้องแต่ละคนอีก อีกทีนึงค่ะ เอ่อ ช่วงแรกเนี่ยจะเห็นได้ว่าตั้งแต่แรกเกิดจนถึง สามถึงสี่ เดือนเนี่ยเด็กๆจะมีภาวะ Growth Spurt ค่อนข้างบ่อยนะคะ สามถึงสี่ ครั้งด้วยกัน ซึ่งคุณแม่มือใหม่เนี่ยมักจะเหนื่อยล้า แล้วก็มีความไม่มั่นใจในการที่จะเลี้ยงลูกในการให้นมอยู่แล้ว พอมาเจอช่วง Growth Spurt เข้าไปเนี่ยก็ยิ่งทำให้เหนื่อยมากขึ้น ทำให้คุณแม่ก็ไม่ได้นอน ลูกก็ไม่ได้นอน ลูกร้องไม่หยุดนมไม่พอนะคะ ซึ่งวันนี้หมอจะมีวิธีรับมือกับ Growth Spurt มาฝากกันค่ะ วิธีรับมือกับ Growth Spurt นะคะ ช่วงที่น้องๆหิวบ่อย ลูกน้อยต้องการอาหารและพลังงานมากและบ่อยครั้ง แต่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถยืดมื้ออาหารแบบผู้ใหญ่ได้ เพราะเด็กเนี่ยต้องการใช้พลังงานในการเจริญเติบโต พัฒนาการทางด้านร่างกาย เป็นช่วงที่สร้างเซลล์กล้ามเนื้อและฮอร์โมนต่างๆ คุณแม่ควรจะมีมื้อว่างให้ลูกบ้างนะคะ เอ่อ การให้ลูกดูดนมจากเต้าเนี่ยบางทีน้ำนมน้อย แล้วก็ไม่ต่อเนื่องเหมือนดูดนมจากขวดเป็นเหตุผลว่าทำไมลูกถึงร้องงอแงในบางครั้งที่ให้เขาดูดจากเต้าค่ะ ช่วงที่น้องมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น หนูน้อยเริ่มมีพัฒนาการที่เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น จึงแสดงออกด้วยความใจร้อน หนูอยากทำสิ่งต่างๆ แต่ยังไม่สามารถทำได้ เพราะมีข้อจำกัดทางร่างกาย และต้องการได้รับการตอบสนองจากทุกสิ่ง สิ่งที่คุณแม่ต้องทำนะคะ ก็คืออย่าตอบสนองต่อสิ่งที่ลูกต้องการเนี่ยเร็วเกินไป เมื่อลูกเรียกร้องเนี่ยไม่จำเป็นต้องรีบตามลูกนะคะ ควรจะค่อยๆทำให้เป็นเรื่องปกติ ลูกจะเข้าใจได้ด้วยตัวเองว่าถ้าต้องการอะไรควรจะทำแบบไหน คุณแม่ถึงจะเข้าใจและทำตามที่เขาต้องการค่ะ ช่วงที่น้องๆต้องการนอนมากขึ้น วัยนี้เป็นวัยที่ชอบนอนกลางวันนะคะ แต่บางครั้งเนี่ยต้องออกไปนอกบ้านกับคุณแม่ทั้งวัน เลยทำให้มีอารมณ์หงุดหงิดไปได้ง่ายๆ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะนอนเยอะ แต่บางคนเนี่ยก็จะนอนน้อยแล้วแต่คนนะคะ ซึ่งคนที่นอนเยอะเนี่ยจะทำให้เจริญเติบโตได้ดีกว่าเด็กที่นอนน้อย เนื่องจากขณะที่ลูกหลับเนี่ยร่างกายจะมีการสร้างโกรทฮอร์โมน ซึ่งช่วยในการเจริญเติบโต ดังนั้นทางที่ดีเนี่ยคุณแม่เนี่ยควรจะปล่อยให้เขานอนอย่ากวนเวลานอนหลับของลูกนะคะ ช่วงที่น้องๆเริ่มดื้อ หนูน้อยเนี่ยเริ่มเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น ซึ่งบางครั้งคุณพ่อคุณแม่จะมองว่าเป็นเด็กดื้อ เพราะลูกจะเชื่อฟังเราน้อยลง แต่จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเกิดจากความหิว หรือความเหนื่อยล้าเป็นพิเศษ ทำให้ลูกงอแงด้วยความเหงา เบื่อ เซ็ง ที่พอเวลาเราทำตัวดีแล้วเนี่ย ทุกคนก็จะหายไปทำธุระของตัวเองไม่มีใครสนใจ สู้ว่าถ้าเราทำข้าวหก ทำของแตก หรือว่าทำตัวงอแง ทำตัวดื้อเป็นพิเศษเนี่ย คุณแม่เนี่ยจะต้องรีบวิ่งมาดูก่อนใคร ถึงจะมีเสียงดุว่าตามมา แต่ก็คือดีกว่าที่ปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวนะคะ ช่วงน้องๆเติบโตเร็ว เมื่อลูกเริ่มโตขึ้น ทำให้หนูน้อยเนี่ยมีความอยากรู้จักกับโลกกว้างมากขึ้น เด็กๆจะมีความอยากรู้ อยากเห็น อยากลอง เป็นวัยที่กำลังเรียนรู้และค้นพบสิ่งใหม่ๆ รู้จักเรียนรู้ได้เองและรวดเร็วมาก ด้วยการลงมือทำ เช่นนั้นแล้วบางคนเนี่ยจึงชอบจะกดปุ่มโทรศัพท์เล่นหรือชอบหยิบจับขว้างของ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่เขาเอาแต่ใจหรือว่าซนอะไรนะคะ เมื่อคุณแม่รับมือได้และพ้นจากช่วง growth spurt คุณแม่ก็จะรู้สึกเหนื่อยน้อยลงและช่วงนี้ แต่ว่าคุณแม่ก็จะพบกับ growth spurt รอบใหม่อีกเรื่อยๆ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ต้องอดทนนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะ รู้สึกว่าเด็กๆเนี่ยมีปัญหาหรือในช่วงหรือพบเจอกับปัญหาในช่วง growth spurt ที่มากเกินไปหรือรับมือไม่ไหว ก็สามารถพามาพบแพทย์แล้วก็ปรึกษาแพทย์ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ